วิทยุธรรมะสุขี สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบ วิทยุธรรมะสุขีรุ่นปุ่มใหญ่ กับรุ่นพกพานะครับว่าต่างกันยังไง หลายท่านอาจจะอาถามมานะครับว่า เฮ้ยสองรุ่นเนี้ยมันต่างกันยังไงบ้าง บางทีดูจากภาพอาจจะไม่เห็นภาพนะฮะนี่ เราก็เลยเอามาเทียบกันไปทีละข้อเลยเนาะ มาดูกันไปทีละข้อเลยว่าต่างกันยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับของแต่ละรุ่น อันดับแรกนะครับ ก็คือรูปร่างรูปลักษณ์นะครับ รูปแบบภายนอกเนี่ย อย่างที่เห็นเลยว่าต่างกัน อันนี้จะเป็นรุ่นปุ่มใหญ่นะครับ จะสังเกตเห็นว่า ตัวเครื่องเขาจะใหญ่กว่านิดนึงนะ ตัวเครื่องเขาจะใหญ่กว่า รุ่นพกพาก็จะเล็กกว่า นี่คือขนาดที่เทียบกับมือนะครับ มือผู้ชายนะ ก็คือหนึ่งฝ่ามือเนี่ยถือได้เลย ข้อดีคือเขาจะเหมาะกับการพกพานะครับ สามารถใส่กระเป๋าเสื้อใส่กระเป๋ากางเกงได้สะดวกมากๆเลยครับ เพราะเล็กมาก ด้านข้างก็จะเห็นความบางนะครับ อ่า อันนี้ความหนา นี่นะฮะ รุ่นปุ่มใหญ่เขาก็จะหนากว่า หนากว่า อ้วนกว่า อ่า ด้านหลัง นี่ รุ่นพกพาเขาจะเป็นสีทองทั้งอันนะครับ ส่วนรุ่นปุ่มใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นสีด้านหน้า ด้านหลังเขาจะเป็นสีดำ โอเค แล้วก็รุ่นสี อ่า รุ่นพกพาเนี่ยฮะ เห็นสีตรงขอบไหม เขาจะมีความเงาเนาะ เป็นเหมือน อ่า อลูมิเนียมเงาๆนะครับ สวยมาก นี่ ส่วนรุ่นปุ่มใหญ่เขาก็จะ เรียบๆไปเลย ก็คือจะเป็นสี สีทอง แล้วก็เชื่อมกับสีดำด้านหลัง ตัวปุ่มเขาก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวหนังสือสีขาว ส่วนรุ่นพกพาเนี่ย ตัวปุ่มเขาจะเป็นทรง ทรง อ่า ทรงรีเนาะ แล้วก็ตัวหนังสือสีดำอยู่บนปุ่มสีขาวเล็กๆ ปุ่มจะเล็กกว่าเห็นไหม คือถ้าคนชอบปุ่มใหญ่เนี่ย สำหรับผู้สูงอายุเนี่ย ก็คือรุ่นปุ่มใหญ่นี่จะเหมาะที่สุด เพราะว่ากดง่าย ปุ่มเริ่มเลยนะครับ นี่ ไม่ต้องใส่แว่นก็เห็นนะฮะ ใหญ่มาก แต่รุ่นพกพาเนี่ยอาจจะเหมาะกับไอ้คนที่อยากพกพา และมองว่าไม่ต้องใช้ปุ่มใหญ่ขนาดนั้นหรอก ก็ ก็กดเห็นนี่นะครับ ก็ได้นะ ได้เหมือนกัน ตัวลำโพงด้านข้างนะครับ จะสังเกตเห็นว่าอันนี้เขาจะเป็นรัศมี ที่ออกมาจากวงกลมแล้วเป็นรัศมีออกมา เนี่ยฮะ เป็น เป็นการเจาะรูทรง ทรงกลม สวยมาก นี่นะครับ ส่วนรุ่นปุ่มใหญ่ตัวลำโพงเขาจะเป็นทรง ทรงแปดเหลี่ยมนะ นี่แบบนี้ ก็สวยคนละแบบนะครับ ตัวแสดงผลหน้าจอ อ่า ลองเปิดขึ้นมา ตัวแสดงผลหน้าจอ ก็จะเป็น อ่า ตัวเลขลำดับ ของการเล่นแล้วก็วินาทีนะครับ พร้อมสัญลักษณ์บอกระดับแบต นะครับ ส่วนรุ่นพกพา ก็เหมือนกันนะฮะ ก็จะมี ตัวเลขบอกลำดับบอกวินาทีการเล่น แล้วก็มีสัญลักษณ์บอกระดับแบตแบตอยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้นะ อ่า หน้าจอก็ใหญ่ชัดเจนเหมือนกัน อ่า อันนี้คือรูปลักษณ์ภายนอก รุ่นพกพาก็จะมีเสาอากาศด้านหลังนะครับ ที่สามารถดึงออกมาได้กรณีที่ต้องการฟัง เอฟ เอ็ม ยาวเลยนะครับ นี่ รุ่นพกพาก็เช่น อ่า รุ่นปุ่มใหญ่ก็เช่นกันนะฮะ นี่เขาก็จะมีเสาอากาศอยู่ ด้านหลังเหมือนกัน ดึงออกมาได้เหมือนกัน ฟัง เอฟ เอ็ม ได้ทั้งคู่นะครับ ฟัง เอฟ เอ็ม ได้ทั้งคู่ เดี๋ยวลองมาเปิดเทียบกันอีกทีหนึ่ง อ่า ดูเรื่องรูปลักษณ์ก่อนนะ โอเค เรื่องรูปลักษณ์ผ่านไป ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยว่าจะจะเอาพกพาหรือจะเอาปุ่มใหญ่ วิธีการใช้อาจจะต่างกันนิดนึง ปุ่มใหญ่อาจจะเหมาะกับการที่ อาจต้องการ ปุ่มใหญ่ชัดๆไปเลย มองชัดๆนะครับ ผู้สูงอายุ หรือบางคนมองว่า เอ้ย ยังไม่ได้สูงอายุขนาดนั้น อันนี้เหมาะกว่า พกพาขึ้นรถลงเรือได้นะครับ อ่า นี่คือเรื่องรูปลักษณ์นะ เรามาฟังเรื่องเสียงไหมครับ อ่า เรื่องเสียง จะเปิดระดับเสียงไม่สุดนะครับ เปิดนิดหน่อยนะ
องค์เอ
แล้วค่อยๆเร่งไป
ง พุทธังภควันตังอภิวาเท มิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า
ก็คือปุ่มใหญ่เสียงจะดังมากๆนะครับ ดังมากเลย คือถ้าเปิดไว้ในบ้านนี่น่าจะได้ยินทั้งบ้านนะครับ ลองรุ่นพกพาดูนะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยๆระดับเสียงไปขึ้นเรื่อยๆนะครับ
การไหว้พระสวดมนต์ การเจริญ
บทนำทำวัตรเช้า
น่าเดี๋ยวลองเพิ่มเสียงนะ
โย โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ก็ดังเหมือนกันนะครับ อืม ก็คือเครื่องเล็กขนาดนี้แต่เสียงก็ดังมากเหมือนกัน แต่เหมือนเสียง อ่า ของปุ่มรุ่นปุ่มใหญ่จะดังกว่านิดหน่อยนะครับ จะดังกว่านิดหน่อย จะมีความทุ้มกว่านิดหน่อย เพราะเครื่องเขาใหญ่กว่า ลำโพงเขาใหญ่กว่า แต่ว่ารุ่นพกพาก็ดังมากแล้วนะครับ ในกรณีที่เราต้องการฟังที่วางไว้บนหัวเตียงหรืออะไรเนี่ย คือดังมากๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดสุดนะ อาจจะเปิดแค่ครึ่งเดียวก็ดังมากแล้ว หรือบางทีต้องการอ่ะพกไป อ่า ไปทำงานข้างนอก ไปทำสวน ไปทำอะไรด้วยเนี่ย ทั้งคู่ก็ ตอบโจทย์นะครับ ความดังนะฮะในเรื่องความดัง อืม แต่บางคนมองว่าถ้าพกไปข้างนอกนี่จะหนักไปหน่อยนึง นะครับ อันนี้อาจจะแบบเล็กกว่าเบากว่า อ่า น้ำหนักอันนี้จะเบากว่าด้วยนะครับ เมื่อกี้ลืมบอก จะเบากว่า เหมือนโทรศัพท์มือถือนะฮะ อาจจะเบากว่าโทรศัพท์มือถือด้วยนะ อ่า อันนี้ก็จะหนักขึ้นมานิดนึง แต่ไม่ได้หนักมากนะครับ แต่ แต่แค่จะหนักกว่าตัวรุ่นพกพาถ้าเกิดจะเทียบกันนะ อ่า เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ ว่ารุ่นพกพานี่ฮะจะมีไฟฉายในตัวนะ ก็คือตรงนี้นะ จะเป็นเหมือนไฟแฟลชนะ เวลาใช้ก็คือเรากดตรงคำว่า แอล อี ดี ตรงนี้ ไฟฉายก็จะติดนะฮะ ใช้ในกรณีที่เราต้องการเปิดแบบชั่วคราวในที่มืดนะครับ เวลาที่เดินไปที่เตียงหรือปิดไฟแล้วจะเดินไปห้องน้ำเนี่ยได้นะ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นไฟฉายจริงจังนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าใช้ไฟฉายที่ไปฉายในเดินตอนกลางคืนที่มืดๆ หรือไปท้องนาไปสวนตอนกลางคืนนี่ไม่ไม่ใช่นะครับ เป็นไฟฉายแบบว่าเป็นไฟแฟลชออกมาจากเครื่องเฉยๆนะครับ ก็จะแต่ในที่ที่มืดๆเนี่ยเขาก็สว่างพอสมควรนะ อ่านี่ไฟฉายในตัว ต้องกดค้างนะครับถึงจะติด ไม่ได้หมายถึงว่ากดครั้งหนึ่งแล้วเขาจะติดตลอด ต้องกดค้างถึงจะติด ปล่อยก็ดับนะครับ อ่านี่คือความต่างที่ชัดเจนอีกข้อหนึ่งของรุ่นพกพาและรุ่นปุ่มใหญ่ แต่รุ่นปุ่มใหญ่จะไม่มีไฟฉายนะครับ อ่าบางคนชอบถามมาว่า เอ้ยแล้วธรรมะข้างในเหมือนกันไหม ธรรมะข้างในเหมือนกันนะครับ จะเป็นของธรรมะสุขีที่คัดสรรคุณภาพมาแล้วนะครับ ถ้าเป็น รวบรวมครบครันทั้งบทสวดมนต์ ธรรมเทศนา นิทานภาษิตเพลงธรรมะนะครับ มากกว่า สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บทนะครับ แบ่งเป็นหมวดหมู่ชัดเจนตามสารบัญเลือกฟังได้เลยนะฮะ ก็คือไฟล์ธรรมะจะเหมือนกันนะ ข้างในไฟล์ธรรมะจะเหมือนกัน แล้วก็อุปกรณ์ที่ได้เหมือนกันไหม อุปกรณ์ที่ได้เหมือนกันนะครับ ทั้งรุ่นพกพาและรุ่นปุ่มใหญ่เนี่ยจะจะไปเป็นกล่องแพ็กเกจแบบนี้เลยนะฮะนี่กล่องแพ็กเกจแบบนี้เลยเนาะนี่ฮะ เป็นกล่องแพ็กเกจแบบนี้เลย จะเป็นแพ็กเกจของธรรมะสุขีโดยเฉพาะนะครับ เขียนว่าธรรมะดีชีวิตสุขี แล้วก็จะมีบริการหลังการขายด้านหลังนะครับ อ่า เป็นเบอร์โทร เป็น Facebook เป็น ไลน์ เนี่ยสแกนได้เลย เบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับของทางร้าน มีคำถามเพิ่มเติมนี่สามารถโทรสอบถามได้เลยนะ อ่า มีเบอร์โทร มีช่องทางติดต่อบริการหลังการขาย มีกล่องแพ็กเกจ แล้วก็จะมี เอ่อ มีแถมตัวหูฟัง มีแถมตัวหูฟังแบบนี้เลยนะฮะ ทั้งคู่เลยนะ ทั้งสองรุ่นเลย มีตัวหัวชาร์จทาโก้ของแท้นะครับ มีอะไรอีก แล้วก็จะมีคู่มือการใช้ จะมีคู่มือการใช้ เห็นไหมคู่มือการใช้จะระบุไว้สองรุ่นเลยว่าเป็นรุ่นปุ่มใหญ่หรือเป็นรุ่นพกพาเนาะ เพราะว่าใช้ลักษณะการใช้คล้ายกัน ก็จะมีบอกลำดับตัวเลขว่าปุ่มไหนใช้ทำอะไร ฟัง เอฟ เอ็ม ทำยังไง หรือชาร์จแบตต้องทำยังไงนะครับ เป็นแบบพิมพ์สีสวยงามนะครับ อ่า แล้วก็จะมีตัวสารบัญ สารบัญธรรมะสุขีนะครับ เพื่อบอกลำดับตัวเลขว่าไฟล์ธรรมะอะไรอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ ให้สามารถกดเลือกฟังได้เลย แต่บางคนผู้สูงอายุบอกว่าไม่อยากมาอ่านไม่อยากมาเลือกก็ได้นะครับ กดเล่น เอ่อ เวลาเปิดเครื่องเนี่ยเขาจะเล่นต่อไปเรื่อยๆนะ จากบทธรรมะหนึ่งก็ไป เวลาจบเขาก็จะเล่นต่อไปยังไม่ต้องไปกดก็ได้นะครับ ธรรมะเรามีเยอะมากเนาะ ฟังยังไงก็ไม่หมดเนาะ แล้วก็จะมีบทสวดมนต์มหามงคล ตัวนี้ก็แถมไปให้ด้วย บางคนต้องการฟังบทสวดมนต์ขณะที่จะ ฟังธรรมะไปด้วย แล้วบท แล้วสวดมนต์ไปด้วยนะครับเนี่ย บทสวดมนต์สำคัญมีครบเลย จะมีหลายแผ่นมากๆนะครับ จะมีทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเขาเป็นการพับซ่อนอยู่นะครับ อ่า ตัวนี้ตัวหนังสือใหญ่อ่านชัดเจนนะครับ อ่า อันนี้แถมไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับ จะเป็นสายชาร์จที่ที่มากับตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี อ่า ทั้งสองรุ่นก็จะมีให้เนาะ แล้วก็เสียบกับหัวปลั๊กที่เราแถมให้เมื่อสักครู่นะครับ อ่า ก็สามารถชาร์จไฟได้เลยนะครับ ก็คือสรุปอุปกรณ์ทั้งสองรุ่นนี้ก็คือเหมือนกันได้เหมือนกันเลยนะ เพราะเป็นสเปคเดียวกันนะ นะครับ ราคานะฮะ ราคาเนี่ย จริงๆแล้วรุ่นพกพาเนี่ย จะราคาสูงกว่านิดหน่อยนะครับ อ่า สูงกว่านิดหน่อย แต่ว่าแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนั้นด้วยเนาะ บางทีอาจจะมีการ อ่า โปรโมชั่นที่แบบ อ่า ปรับราคามาให้เท่าๆรุ่น รุ่นปุ่มใหญ่นะ ก็ลองดูตาม ตามแต่ละที่ที่ลูกค้าได้ซื้อและโปรโมชั่นณตอนนั้นนะครับ โอเค อันนี้คือการเปรียบเทียบคร่าวๆนะครับ ของวิทยุธรรมะรุ่นปุ่มใหญ่ แล้วก็รุ่นพกพานะครับ อ่า ที่ที่รีวิวนี่เป็นของธรรมะสุขีนะครับ ของที่อื่นเป็นยังไงอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ เรื่องอุปกรณ์ เรื่องธรรมะ เรื่องแพ็กเกจอะไรต่างๆ คนละที่นะครับ เพราะบางทีลูกค้ามองว่า อ่ะ แล้วทำไมซื้อมาแล้วไม่เห็นเหมือนที่เห็นในโฆษณา เพราะบางทีต้องดูว่าลูกค้าเห็นโฆษณาของเจ้าไหนเนาะ คนละเจ้า รายละเอียดต่างๆก็จะไม่เหมือนกันเนาะ แต่อันนี้ของธรรมะสุขีนะครับ กรณีที่ลูกค้าสนใจสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางที่ทางร้านจะแปะลิงก์ไว้ได้เลยนะ อ่า มีทั้งทาง Facebook นะครับ มีทั้งทาง Shopee Lazada เจ ดี Central ต่างๆ อ่า หรือจะซื้อผ่าน ไลน์ ก็คือแล้วแต่ช่องทางที่ลูกค้าสะดวกเลย หรือว่าอยากให้แน่ใจว่าซื้อ ซื้อถูกต้องกับธรรมะสุขีเนี่ยให้โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า สาม นะครับ เพื่อพูดคุยหรือต้องการยืนยันว่า อ่า เมื่อกี้ทักแชทไปนะ ใช่ร้านนี้หรือเปล่านะครับ เพราะบางทีอาจจะมีคนแอบอ้างเอาภาพจากธรรมะสุขีไปใช้แล้วทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดนะ ต้องระวังด้วยนะครับ ก็ของร้านเรานะครับ เป็นร้านที่จดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องนะครับ ลูกค้าสามารถใช้ Google Search หาได้เลยว่าธรรมะสุขีนะ จะขึ้นมาเลยว่าจดทะเบียนพาณิชย์ ด้วยเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า สาม เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่า สำหรับคลิปหน้าน่าจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างปุ่มใหญ่กับรุ่นอื่นๆนะ หรืออาจจะเปรียบเทียบพกพากับรุ่นอื่นๆนะ ลองติดตามดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ